ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนนิ้วของเยาวชนมีค่าถ้าใช้ให้ถูกทางถูกที่ถูกเวลากทมบุรีรัมย์และร้อยเอ็ดเด้อ <laughs> สิบอกให้สามนิ้วของเยาวชนคนเมืองหลวงเห็นกันอย่างสม่ำเสมอนะเพลานี้
นิ้วคนเรานี่มีกี่นิ้ว นิ้วคนนี้มีหกนิ้ว
แต่นี่คือนิ้วของยุวชนคนคูเมืองบุรีรัมย์ที่เล่นเอาใจหายใจคว่ำว่าจะครบห้านิ้วหรือไม่
ทีแรกตกใจนึกว่าเหลือสามอากาศที่นี่มันเย็นไงทำให้นิ้วเขางอแม่นบ่
และเมื่อมาดูนิ้วของหนูน้อยวัยห้าขวบคนนี้เขาก็ชูสามนิ้วเหมือนกันแต่ความหมายนั้นแตกต่างออกไป
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
เปิดปูมเด็กน้อยคนนี้ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเขาเคยลงแข่งชิงตำแหน่งหัวหน้าในโรงเรียนอนุบาลแต่พ่ายแพ้เพื่อนเด็กหญิงร่วมชั้นหากมาวันนี้เป็นการขับเคี่ยวชิงตำแหน่งกันของนายกอบจ.และสจ.ทั่วประเทศโดยเฉพาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เช่นกันหนูน้อยคนนี้เห็นคุณพ่อลงสจ.ในเขตอำเภอเสลภูมิจึงตามพ่อออกไปช่วยหาเสียงเพราะคลิปที่แพร่ในโซเชียลทำให้ผมต้องตามไปดูและเห็นว่าหนูน้อยจะไหว้ทุกคนที่เขาพบเจอทั้งกราบดินกราบเท้าก็มีเพื่อขอคะแนนเสียงและความเห็นใจให้คุณพ่อ
นี่ลูกนี่ลูกไส้เพิ่น
เขาจะทำของเขาเองโดยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกความน่ารักน่าเอ็นดูนี้จึงซึมเข้าสู่สายตาทุกคู่ของผู้พบเห็นแต่ความไม่เดียงสาของเด็กความขี้เล่นก็มีแฝงปนออกมาคือการชอบเด้ง
คนร้อยเอ็ดคอยนี่คนร้อยเอ็ด คนร้อยเอ็ดคอยนี่คนร้อยเอ็ด
โปะเชะโดนใจโปะเชะโปะเชะโดนใจโดนใจแม้นใครมีลูกกตัญญูรู้คุณชอบช่วยเหลือพ่อแม่อย่างนี้ก็น่าภูมิใจจริงไหมขอรับ
ตำบลแวง
เด้อนางเดิงเด้อเด้อนางเดิง ดีอก ดีใจได้ไปเมืองร้อยเอ็ดช่างสวยสะเด็ดโอ้ร้อยเอ็ดของฉันเขียนเป็นตัวเลขเมืองเดียวได้ดูรู้กันเฮ็ดเวียดกันทั้งวันกลางคืนนั้นบ่ฮู้เฮ็ดอะไร
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปจังซี่จังซี่ว่าความน่ารักมีอยู่ในตัวตนคนทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าเราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์หรือไม่เท่านั้นนะ
ไปเมืองร้อยเอ็ด ช่างสวยสะเด็ด โอ้ร้อยเอ็ด ของฉันเขียนเป็น
<laughs> จะบอกให้
ตัวเลข
เสลภูมิ
เมืองเดียวได้ดูรู้กันเฮ็ดเวียดกันทั้งวันกลางคืนนั้นบ่ฮู้เฮ็ดอะไร
ร้อยเอ็ด